สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกันกับ Ivy Ying-Sang อีกแล้วนะเจนะจ๊ะ วันนี้นะคะ Ivy ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนช่องของเรานะคะ อย่างเป็นทางการเลยนะคะ นี่นะคะ บริษัทนี้ค่ะ nigao นะคะ Ivy ได้ผลิตภัณฑ์จาก nigao มานะคะ เป็นชุดทำสีผมนะคะทุกคนแล้วก็มีทรีทเมนต์บำรุงนะคะ ด้วยนะคะ มีหลายตัวเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปทำสีผมกันนะจ๊ะ ตอนนี้ Ivy ก็ ผมเป็นแบบสีนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนสีนะคะว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ คอยติดตามคลิปวิดีโอต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะบอกแค่นี้จ้า บ๊ายบาย ไปแล้ว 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 ไปแล้ว